ค่ะสวัสดีค่ะแม่แม่ FC วันนี้แม่น้องอดามาตามพ่อ อุดนะคะ พ่ออุดงวดที่ผ่านมาเพิ่นถือลอตเตอรี่3ตัวท้าย288พี่น้องงวดนี้พ่อเพิ่นฝันแล้วพี่น้องเลข2ตัวหางเดียวพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะเอาพ่อเพิ่นฝันจังใดในเลขตัวใด ไปเบิงไปชมเลยค่ะ ค่ะมื้อนี้มาตามพ่ออุดเด้อพี่น้องเด้
หน้าตาคมแต่ว่า
อ พ่ออุด
ตา
คือได้ยินข่าวว่าถืออันเลขตัว3ตัวไหมจ๊ะ
อยู่เรื่อยโอ้ย288
ได้มาแต่ไสพ่อ
โอ้ยฝัน
ฝัน
เห็นเลข8 3ตัวเลยซื้อ88 3ใบได้288
จ้ะ
388ก็988มันเลยถือ288
อ๋อก็เลยได้ใบหนึ่งเหรอจ๊ะ
เออได้ใบหนึ่งได้ทุนคืนอยู่
ได้ทุนคืนมันบ่จ๊ะ วันนี้งวดนี้
งวดนี้ละบัตร20นี่ละ
20เนี่ยได้มาแต่ไสพ่อ
มันความคิดมากจังไหนหรอก เรื่องฝันเนี่ยล่ะ
จ้ะ
ฝันเห็นเลข2เลข0ไปสละ
อ๋อ
ก็เลยจับใส่กัน
คืองวดนี้ฝันแล้วเนาะวันที่17มกราคมเนี่ยพ่อฝันแล้ว
ฝันแล้ว แต่ว่าสิถือบ่ถือก็บ่มั่นใจดอกแต่ ใจมักนะ
จ้ะก็ลองเบิ่งพ่อบ่มีผู้ใดรู้เลขสิออกตัวใดเนาะจ้ะเนาะ
เออ เออ
อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางเด้อแม่แม่ FC พ่ออุบุตรเพิ่นก็บ่แพงเลขเด้อค่ะ
เออ เออ
เพิ่นว่าวันที่17มกราเนี่ยเพิ่นฝันพี่น้องฝันเห็นเลข0220เด้อค่ะเลขของเพิ่นบ่หลายหางเด้อค่ะแม่แม่ FC งวดที่ผ่านมาพ่อเพิ่นสึก เลขท้าย3ตัว228มันบ่พ่อ
288
288
ฝันเห็นเลข8 3ตัวใส่ได้อยู่
จ้า
ก็เลยไปเอาลอตเตอรี่น้ำพอใหญ่อันน่ะ พอใหญ่หยังก็อันไม่เย้า
พญา
พอใหญ่วิทย์
วิทย์จ้า
เลยเอา88 3ใบก็เลยถือใบหนึ่งล่ะ
ก็โชคดีเนาะพ่อเนาะ
โชคดี้
ก็ได ทุนคืนแม่นบ่จ้ะ งวดนี้ฝันแล้วเด้อค่ะ งวดนี้ได้ลอตเตอรี่ไปพ่อ
มันคุ้ม ซื้อแล้ว20นี่4ใบละ
อ๋อได้เอามานำบ่ลอตเตอรี่มื้อนี้
บ่ได้มา20ก็ซื้อ2ใบ
จ้า
สองไอ้02ซื้อกลับ2ใบ
จ้า
มาซื้ออยู่นี่น้ำยายเขียวนี่แหละ
ก็คือได้หลายใบแล้วเนาะ 2002 เนี่ย
เอ้ย 4 5 6ใบแล้ว
จ้า พ่อเคยเอาเสียงเอาเลขตัวนี้เสียงฝันไป เคยเอาเลข02นี่เสียงไปตั้งแต่ได้ลอตเตอรี่ไปเนี่ย
บ่ทันได้เสี่ยงแต่ว่าก็ก่อนที่นอนก็ สาธุ คุณพระคุณเจ้า โปรดรักษาเถอะละคุ้มครองเถอะละ
จ้า ก็คืองวดนี้ก็คือ ยืนยันเลขคือมี02กับ20เนาะพ่อ
เออ
สรุปเลขของพ่อวุฒิเด้อค่ะเด้อวันที่17มกราคม69พ่อเพิ่น ฝันเมื่อพี่น้องฝันว่า ในความฝันเห็นตัวเลขเลยมันบ่พ่อ
เออมันก็คล้ายๆมันแว่วๆละ
เห็นตัวเลข0220เด้อค่ะเด้อ งวดที่ผ่านมาเพิ่นกะ ชัยโยเด้อค่ะเพิ่นว่า ชัยโยถือลอตเตอรี่ ใบหนึ่ง3ตัวท้าย
288
288เนาะค่ะเนาะ งวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วเด้อค่ะเอาขอบคุณพ่อเพิ่นหลายๆที่ให้แนวทางขอให้แม่ FC โชคดีกับพ่อวุฒิเด้อค่ะเด้อเพิ่นมีเลขเพิ่นก็บ่แพงเด้อค่ะเพิ่นเห็นแม่ของดาเพิ่นว่ามาพ่อเจียนพ่อมีเลขแล้วพ่อซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายใบแล้วเพิ่นว่า เพิ่นก็ซื้อ2002เด้อค่ะเลขเพิ่นบ่หลายหางสำหรับคนทุนน้อยแม่น้องดาแนะนำว่าห้ามพลาดคลิปนี้เนาะพ่อเนาะ
เออ
สำหรับคนทุนน้อยนะจ๊ะเลขเพิ่นก็มีสำนีเด้อค่ะ เดี๋ยวโค้งสุดท้ายแม่น้องดาสิไปตามเพิ่นอีกเด้อค่ะ ก็ขอโทษขออภัยแม่ FC หลายๆเพราะว่ามันเป็นร้านค้าไหมค่ะเสียงกระดังแน่เด้อค่ะแม่ FC เพราะว่ามันเป็นร้านค้าชุมชนเนาะพ่อ แล้วก็เป็นทางใหญ่ไหมพี่น้องเสียงก็สิดังแน่จากได้ก็ขอบคุณพ่อวุฒิหลายๆที่ให้แนวทางขอให้ FC มีโชคมีลาภกับพ่อวุฒินะคะ น้องเห็นบ่กระลำ
เพื่อใส่เสียโก้ให้แล้ว ใส่เสียโก้เลยวะ ใส่เสียกันหนาวยังดีเลยอ๋อ นะ เฮ้ย นี่เอา ใส่เสื้อกันหนาวยังโก้เลย บ่กินอีกบ่ทั่ว นี่กินหยัง เฮ้ย
ผักหอมป้อมแม่ๆ เก็บไปใส่อัน ลาบใส่ป่นเนาะค่ะเนาะ ด้วยค่ะ หอมหอม ดู เอาไปใส่แกงเด้อค่ะเด้อ กะหล่ำกำลังห่อเลยค่ะแม่แม่ FC เก็บบ่หลายเด้อค่ะ เก็บน้อยๆ เก็บพอได้กิน